ไม่ชีวิตมันวุ่นวายเงี้ยผมไปคว้าดูอีซอมาสไลด์นี่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ดวันโลกแตกสิบ เลิกดีสิบนาฬิกาพบกันที่ช่องสาม <laughs> ไม่พูดจริงนะ คือถามเนี่ยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางแต่หมายถึงว่าไม่เป็นพระมาเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจะต้องแบบ ระดมฝูงชนไปช่องสามแล้วแบบ ต้องมีตำรวจเนี่ยมากันขึ้นคัดเลยเห็นปะ เพื่อควบคุมฝูงชน มาเป็นป้ายเป็นรั้วโอ้ยวุ่นวายไปหมด มันวันแบบนั่งดูแล้วมันนรกเปิดนะเนี่ยเออ แพรรี่ซัดแรง พระปีนเสานะถึงได้เอาให้ดูเพราะว่าฉายาท่านแทนที่จะแบบชื่อพระว่าเพราะนะชื่อพระปีนเสา <laughs> หลังโดนพาดพิงคือไปทะเลาะกับพระไปทะเลาะกับทิดแพรรี่ ทิดแพรรี่ก็ต้องไปทำบุญนะคราวก่อนทะเลาะกับใครเนี่ยด่าใครอยู่อ่ะเออ บอสวอใช่ไหมเออ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทิดแพรรี่ยังซัดกับบอสวออยู่เลยอันนี้มาซัดกับพระปีนเสาอีก เพราะว่าพระปีนเสาเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีคนจ้องทำลายพระพุทธศาสนา เหนื่อยไหม นี่ใครอย่าโกรธผมนะพอมีข่าวนี้ปั๊บเนี่ยคนชอบมาเขียนใน inbox ว่าอาจารย์อย่าอ่านข่าวพวกนี้มันทำลายศาสนาไม่ใช่ครับศาสนาไม่เสื่อมฮะที่พูดเนี่ยคือเราขัดเกลานะฮะเหมือนขัดส้วมอ่ะหลายหน่วยงานส่วนที่กำลังตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรม พระปีนเสา ฉายานะพระปีนเสาพบไม่ถูกต้องตามขั้นตอนคืองานเข้าแล้วไง ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นถูกป่ะมาแล้วงานเข้าแล้วอ่ะเนี่ยถึงได้บอกนะอ่ะดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเป็นธรรมอ่าวันนี้วันฮาโลวีนวันพระด้วยใช่ไหม วันนี้วันพระด้วยป่ะ เออนะอันนี้มนต์หน่อยพระปีนเสาฮะ
ที่ช่องสาม นะฮะทีวีสีช่องสามนะฮะ ทีวีเพื่อคุณ <laughs> ไม่ใช่เพื่อเรานะฮะเพื่อคุณ <laughs> นะฮะ ตึก พระรามสี่ กรุงเทพมหานครนะครับ นะฮะ คนไทยคนพุทธนะฮะเตรียมพร้อมหรือยังเตรียมพร้อมหรือยัง เตรียมเสื่อเตรียมศาสตร์ <laughs> เนี่ยเตรียม หมอนมุ้งนะฮะ เสบียงอาหงอาหารนะครับ ไปนอนสัก ไปนอนปฏิบัติธรรมกรรมฐานสักสามวันสี่วันดีไหมฮะที่ ทีวีสีช่องสามนะครับ จนกว่า จะได้รับคำตอบที่พอใจนะครับ <laughs>
พอใจอะไรอ่ะสาธุ ดูวุ่นวายนะต้องนัดหมาย หรือจะไปจำวัดแถวนั้นดีเว้ยอะไรเงี้ย เออต้องมีคำตอบที่พอใจอ้าว นี่ถามจริงแล้วเป็นเป็นพระไปทำไมเนี่ยฮะรู้สึกชีวิตมันมีปัญหาวุ่นวายมากอืม แล้วก็ ทำญาติโยมเดือดร้อนไปทั่วอ่ะพุ่งตรงวันนี้หน้าช่องสามวุ่นวายไปหมดอ่ะแต่สุดท้ายเป็นไง ตกลงตกลงเขาจับไอ้ไอ้คนไอ้คนชกแครอทเป็นไงไปบ้างเนี่ย เห็นไหมเกิดบาปเกิดกรรมไปวุ่นวายต่อไปหมดอ่ะ อืม ตกลงสำนัก สำนักสงฆ์เป็นไงบ้าง ถูกกฎหมายไหมแต่นี่แต่พูดตรงนะข่าวนี้มาเนี่ย ข่าวนี้มาเนี่ยใครอารมณ์ดีรู้ป่ะ เออทายสิข่าวนี้มาใครอารมณ์ดี ทุกข่าวมีที่มาที่ไป นะ อ้าวใช่ไหม บวชเป็นพระเนี่ยไม่ต้องโกนคิ้วไม่ต้องอดข้าวเย็น กินข้าวเย็นบาปอ่ะ มีคิ้วแล้วบาปอ่ะ เออ แล้วผมยาวก็ไม่ได้เป็นพระ แล้วไงพระเข้าเซเว่นก็ไม่ได้ พระไปวันแบงคอกพารากอน เอ็มสเฟียก็ไม่ได้ พระไปเล่นน้ำตกก็ไม่ได้ พูดปั๊บเนี่ยพระเล่นหิมะยังอยู่เลย พระเล่นหิมะไง เออใครหัวเราะคนหัวเราะพระเล่นหิมะ โดยตรงอ่ะพระเล่นหิมะ เพราะตอนนี้พระปีนเสาเนี่ยมาเป็นจุดศูนย์กลางของข่าว คนก็ลืมพระเล่นหิมะไง เออนะเดี๋ยวนี้มีพระหลายอย่างด้วยพระโดดกำแพงอันนี้พระปีนเสาแล้วก็มีพระ เล่นหิมะ <laughs> พระเล่นหิมะ พระไข่แข็งไง ไปถามคุณเด้ดิพระไข่แข็งเออ พูดแล้วเห็นหิวไอติมไข่แข็ง ปากพนังอร่อยอร่อยนะใครอยู่ปากพนังบ้าง เออแล้วร้านไอติมไข่แข็งเนี่ยร้านร้านเนี้ยนะไก่ร้านน้ำแข็งใสเขาเนี่ยเขาแบบโดมผู้จองหองมากเลยฉันไปฉันออกนอกเรื่องเร็วมากเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาพระ ใครอยู่ปากพนังบ้างมีนี่นี่นี่ใครอยู่เนี่ยคนใต้ไปอยู่ปากพนังอะ ร้านไอติมไข่แข็งอะ กับร้านอะไรป่ะร้านร้านเขาเรียกน้ำแข็งใสอะ เออ พระเล่นหิมะพระไข่แข็ง ทำไมวะคือเป็นร้านที่แบบโดมผู้จองหองมากเดี๋ยวดูดิใครอยู่บ้างฉันจะทดสอบเนี่ย มีมีคนบอกอยู่ปากพนังอ่ะ คือคุณแหละคุณคนใต้ป่ะ ใครอยู่อ่ะ หัวไซ แล้วเคยไปปากพนังไหมได้ยินได้ยินชื่อไหมอ๋ออยู่หัวไซหัวไซอาหารทะเลอร่อยเนี่ย อ่ะเล่าให้ก็ได้จริงฉันก็ไม่ใช่คนพื้นที่มันอยู่กรุงเทพแต่ไปบ่อยแล้วเพื่อนเมื่อเราไปถึงมันก็ต้องหาของดีให้กินไงและอีร้านเนี้ยนะอีร้านน้ำแข็งใสกับอีร้านไข่แข็งเนี้ย มันเป็นโดมผู้จองหองเว้ยคือ แล้วแต่อารมณ์อ่ะ คือเขาไม่ประกาศเขาเปิดเขาปิดนะคือชาวบ้านต้องไปผ่านแล้วดูกันเองว่าแล้วแล้วเพื่อนๆจะมาบอกนะเฮ้ยวันนี้ร้านน้ำแข็งมันเปิดแล้วรีบไปกินแล้วคือเขาอารมณ์ดีไงเขาก็เปิดแล้วไปกินนี่ถ้าเรื่องมากเนี่ย คือก็ไม่รู้ปิดกี่โมงนะเขาหมดอารมณ์เขาก็ปิดร้าน <laughs> ไม่มีอารมณ์แล้ว แต่ถ้าใจดีไปถึงโอ้ยตักให้เพียบเลยถึงเวลาไม่เอาแล้วเนี่ยเนี่ยพอแล้วไม่ขายแล้วปิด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  นั่นนะ ปากน้ำไม่สู้ปากพนังฉันไม่ได้นะทองหยิบอร่อยสุดทองหยิบเลิศสุด เพื่อนฉันต้องส่งมาให้สองกล่องสองกล่องเนี่ย เอออ่ะแต่ได้กลับมา เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยไอ้ข่าววันเนี้ย พระ ปางแล่นหิมะดีใจเออมึงมึงเอาข่าวกูไปแล้วเหมือนเหมือนแม่ตั๊กอ่ะเหมือนแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะบอสพอตอนนี้บอสพอเนี่ยดีใจเพราะมีอะไรเนี่ยมีทนาย <laughs> มันมีข่าวสอยไปเรื่อยๆไง อีทนายมาเนี่ยก็ทำให้โพยทองทวยกกระโทกเนี่ยเออว่างงานบ้างวันนี้มันป่วยไง วันนี้มันป่วยไงเป็นโรคสมองฝ่อสมองฝ่อถาวรเนี่ยอืมอ่ะกลับเข้ามาเดี๋ยวไม่ถึงคุณโอมคุณโอมแกนั่งเฝ้าเมื่อคืนแกส่งคลิปมานะผมส่งกันบ้านไปบอกคุณโอมทำกันบ้านมานะทำคลิปมา ทำคลิปจะเอามาออกตรงเนี้ยขี้เกียจพูดไงเขาเล่าเองไงผมบอกเนี่ยทำมาสามนาที สักห้าทุ่มคุณโอมตอบเรื่องกีฬาอยู่โอมตอบมา อาจารย์ จะทำคลิปพรุ่งนี้ได้ไหมทำไม วันนี้เป็นศพแล้วหน้าตาไม่ไหวเออที่พูดเนี่ยคือจะออกอากาศพรุ่งนี้มึงอะทำตอนบ่ายพรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ได้จะเอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาห้าทุ่มจะไปออกตอนไหนแล้วปรากฏปรากฏก็ขยันนะตื่นเช้ามาส่งคลิปมาแล้วปากแดงมาเลย คุณโอมปากแดงคิ้วเห็นไหมคุณโอม นี่แกอยู่ในนี้ต้องถามแกคุณโอม เหมือนพระ คือถ้าคิ้วไม่คิ้วไม่เข้มที่ทำงานไม่ได้ใช่ไหมคุณโอมอยู่ป่ะเนี่ยเออนอกเรื่องอะไรเหอะอยู่ป่ะอยู่ดิเมื่อกี้ยังอยู่เลยก็ยังหัวเราะอยู่เลยเนี่ย คุณโอม คุณโอม ไหนเช็คชื่อสิอยู่เปล่า อยู่อยู่ถามหน่อยคุณโอมถ้าคิ้วไม่มีเนี่ยคุณไป ปฏิบัติการรักชาติไม่ได้ใช่ไหม คุณโอมเนี่ยของแท้คิ้วก็ต้อง คิ้วปลิงเลยนะ เออเมื่อคืนก็บอกนะที่ผมบอกอ่ะเขาห่วงมาเนี่ยผมบอกทำคลิปมาหน่อยไม่เกินสามนาทีอ่ะยาวเอาเรื่องเนี้ยเนี่ยเรื่องพม่ารามันเนี่ย เรื่องสัญชาติเนี่ยสัญชาติชั่วเนี่ยคุณโอบอกว่าเอาวันนี้ไม่ไหวแล้วเป็นศพมากเลยหน้าตาเนี่ยผมบอกเออพรุ่งนี้ก็ได้มันออกรายการตอนเย็นปรากฏตื่นเช้าผมตื่นเช้ามาแกส่งคลิปมาแล้วปากแดงคิ้วโก่ง อยู่ไหนเนี่ย หายไปเลย เขียนคิ้วอยู่เหรอ เอออ่ะทีนี้บอกว่าพระเนี่ยนะพระกระโดดกำแพงนี่วันนี้เลือกข่าวนี้เพราะว่ามันเป็นข่าววันฮาโลวีนไงวันปล่อยผีไงถูกป่ะนะฮะพระเนี่ยมาขนาดนี้แล้วตกลงเนี่ยผมก็ถามเอาคำถามจริงๆเนี่ยเพราะว่ามนุษย์เขาช่างถามไงทำไมอะไปเรียนหนังสือทำไมต้องใส่เครื่องแบบด้วยผมยาวก็ไม่ได้หรอผมยาวเรียนหนังสือไม่ได้หรอเออมันถามกันตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วนะเออแต่ผมมีเหตุผลผมเนี่ยตัดผมสั้นแต่เด็กอืมเป็นไหมใครตัดผมสั้นบ้างต่อให้โตมาแล้วก็ให้ตัดผมยาวได้เราก็ตัดผมสั้นก็เหมือนคนถามอ่ะอันเนี้ยเด็กสวนกุหลาบเนี่ยง่ายเด็กผู้ชายไม่อยากไว้ผมยาวไงไม่อยากหัวเกรียนไงตามภาษามันอะสมัยนั้นมันไม่ skinhead กันไงมันต้องผมยาวลากไสกันไงบางคนก็เถียงครูไงคุณครูจริงๆครูก็สนิทกันอะไม่ได้เถียงแบบเลวทรามหรอกแบบคุณครูก็แบบเออฟังพวกเราไงคุณครูยังวัยรุ่นไงถามจริงครูผมยาวเนี่ยผมเรียนไม่ได้เกรดเอไงก็ไม่เนี่ยมันอีคนที่ top คะแนนของห้องนะผมมันก็ยาวยาวหนีเรียนอ่ะมันก็เก่งที่หมายเลยอ่ะอืมมันไม่ค่อยเข้าเรียนด้วยนะอีมันเก่งผมมีเพื่อนคนหนึ่งมันไม่มันไม่มันไม่เรียนเลยเพราะอะไรป่ะเพราะว่าไอ้วิชาที่เราเรียนเนี่ยในหนังสือทั้งหมดเนี่ยมันรู้หมดแล้วไอ้ที่มันอยู่บ้านเนี่ยมันไปอ่านไปศึกษาเองเพราะมันไปสอบเทียบเทียบมศสามเทียบมศห้ามันไปเอ็นติดแล้วด้วยก็ไม่ต้องมาเรียนไงก็โผล่บ้างคิดถึงเพื่อนไงซึ่งคุณครูก็ใจดีว่าเออไม่เรียนกับเขาก็ไปเช็คชื่อแต่ว่ามึงมาสอบมาสอบก็เลยนะสอบครึ่งเทอมปลายเทอมมาสอบก็ได้คะแนน top ทุกทีอ่ะไอเนี่ยผมก็ยาวว่ามันไม่ต้องมาโรงเรียนมันไม่อยากมาโรงเรียนไม่อยากตัดผมมันอยากหล่อมันนี่เก่งนะไอ้นี่จนปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่จุฬาแล้วมันเก่งจริงเก่งจริงไงไม่ต้องเรียนอ่ะครูก็รู้ไม่ต้องเรียนเพราะว่าอีที่เรียนในห้องเนี่ยมันรู้หมดแล้วไงเสียเวลามันไปมันไปข้างหน้ามันแล้วมันไปมันไปเรื่องสอบอะไรมันอ่ะเนี่ยมันก็ถามเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยแต่ครูก็ดีอ่ะครูก็ไม่ตีไงครูก็ฟังไงมันก็ถามเนี่ยก็เนี่ยก็ผมยาวเนี่ยก็สอบก็ได้ top ทุกทีอ่ะอ้าวก็นี่เหมือนกันเนี่ยแล้วไงไม่ไม่ห่มผ้าเหลืองไม่กันคิ้วอันนี้ถามแบบพระกีบนะไม่ห่มผ้าเหลืองไม่กันคิ้วกินข้าวเย็นเนี่ยแล้วงานเป็นบาปมันตกนรกเหรอเออผมถามพี่มานี่ไงพระปีนเสาผิดกฎหมายป่ะปรากฏก็มีคนมาตอบนะคือผมไม่ลงรายละเอียดหรอกสารพัดเลยคนมาตอบอะทนายจุกรูอย่างเงี้ยคือต้องให้ฆราวาสมาตอบขำนะคือโลกโลกประหลาดอะตอนนี้คนฆราวาสสอนพระ ฆราวาสสอนพระ อ่าเดี๋ยวผมขอมาดูคอมเมนต์หน่อยนะเพราะว่าผมนั่งดูอยู่เครื่องเดียว กดเครื่องนี้แล้วกลัวมันกระเด็นไหนดูซิตัวก็เล็กด้วย เนี่ย ปรากฏโลกมันกลับตาลปัตรนะเว้ยตอนนี้ฆราวาสต้องมาสอนพระว่าเพราะพระถามบอกว่าปีนเสาเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ อ่านี่ดูสิเนี่ยคุณ บี อาร์ เอ็น มาแล้วเหรอมีเรื่อง บี อาร์ เอ็น ก็มีคุณอย่าพูดนะคุณโดนฟ้องนะ เขาฟ้องนะ บี อาร์ เอ็น เนี่ย เออนางช่อกระดอจีเขาจะฟ้อง รู้ยัง รู้จักองซานซูจีใช่ไหมอีนี่นางช่อกระดอจีเออเขาเรียกกระดอจีถ้าเป็นผู้หญิงอะ ผิดไงอ่ะ ผมยาวในนิพพานไม่ได้ไง เดี๋ยวเธอเป็นเธอเป็นพระปลีกพระกีบที่ผมเถียงหน้าดูเลยอ่ะผมยาว นิพพานไม่ได้ไง ทำไมต้องกันคิ้วเหรอไปสวรรค์นี่ต้องโกนคิ้วเหรอ เออไหนทำดูดิ พระปีนเสาบาปตรงไหนเออเนี่ย พระสามกีบพระสามนิ้วผิดด้วยเหรอ เนี่ยฉันถ้าฉันเป็นกีบฉันคงรุ่งอ่ะ ไหนคนใครด่าศาสนาจัดการอะไรคุณด่ามันด้วยนี่ผมไม่ได้พูดเรื่องศาสนาเสื่อมนะผมพูดถึงเรื่องคนเสื่อมนี่พูดตรงเออ ปรากฏว่าถึงยุคที่พระมาถามว่าอาตมาปีนเสาผิดด้วยหรือ ผมไม่ลงรายละเอียดปรากฏฆราวาสต้องมาตอบนะจะถูกจะผิดไม่รู้ทนายจุกกรูต้องมาตอบพระว่าปีนเสาผิดเปล่า คือคือมันอะไรในโลกเนี้ยเออ ถูกไหม ปีนเสาหรือลูดเสาปีนอันนี้ปีนเขาบอกเขาไปเขาบอกเขาไปปฏิบัติธรรม เอาอาหารขึ้นไปด้วยเขากะว่าไม่ลง อันนั้นเมื่อหกหนึ่งวันนี้แต่นึกภาพที่วันนี้เฮ้ยจะไปช่องสาม ปรากฏวุ่นวายที่หายคือพระไปไหนเนี่ยต้องเป็นพระมาโปรดเนี่ยปรากฏมีชกกันมีควบคุมฝูงชนหัวประชาชนมาต้องกันลบกันรั้ว บอสกันมาคนนี้มาวุ่นวายไปหมด แล้วจะบวชทำไมเนี่ย อ๋อเหรอไหนดูซิ อ๋ออ่ะเดี๋ยวต้องให้แอดมินก็ดูผมไม่ใช่แอดมิน เราอย่าไปสนใจเขาเลย อืมนะแต่ที่ผมบอกที่ผมพูดเนี่ยคือศาสนาไม่ได้เสื่อมที่เสื่อมคือบุคคลซึ่งมันมีในทุกศาสนา มันไม่ใช่ว่าห้ามพูดพุทธกาลก็มี ถูกไหม เอ่อพุทธกาลก็มี อ่ะมาแล้วอันนี้เข้าข่าวหน่อยเข้าข่าวนี่ไม่เข้านะนี่นี่เป็นประเด็นว่าผมพูดเรื่อง ผี ผีพระ